สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีประเด็นอะไรนำมาฝากทุกๆคนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเที่ยงนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกันกับอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลอย่างมาบาดูซาโก้กันหน่อยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนจำแกได้หรือเปล่านะ ล่าสุดแกเนี่ยดันไปมีเรื่องกระชากคอเสื้อกับผู้จัดการทีมต้นสังกัดซะอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับมาบาดูซาโก้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็เคยเป็นนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็ต้องปล่อยไปนะ และปัจจุบันนี้เนี่ยแกก็ค้าแข้งอยู่กับสโมสรมงโปลีเย่นะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มันมีสื่ออย่างเลกิฟก็เป็นสื่อในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในช่วงที่สโมสรมงโปลีเย่เนี่ยมีการซ้อมอยู่นะครับ ทางทีมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองฝั่ง แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันตามภาษานักฟุตบอลนะครับ แต่ประเด็นก็คือ รู้สึกว่าทางผู้จัดการทีมที่ชื่อว่ามิเชลแดซากาเลียนเนี่ย ในจังหวะที่ทางมาบาดูซาโก้ถูกกระทบกระทั่งจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแกจะไม่ให้เป็นจังหวะฟาวล์นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ซาโก้เนี่ยไม่ค่อยพอใจผู้จัดการทีม และก็จัดการลุกขึ้นมาทำท่ากระเฟียดกระฟัดกระหือรือ แล้วก็เดินตรงปรี่ไปที่ผู้จัดการทีมนะครับ หลังจากนั้นก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ แกเข้าไปกระชากเสื้อผู้จัดการทีมซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตามข่าวเนี่ยเห็นบอกว่านักเตะของสโมสรมงโปลิเย่เนี่ยก็รีบกุลีกูจอเข้ามาแยกทั้งสองฝั่งออกมานะครับ แล้วก็เห็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่มีการเคลียร์ใจกันแต่อย่างใด โดยทางสื่อนะครับได้อ้างเพิ่มเติมด้วยว่าจากพฤติกรรมที่มันแย่ๆของมาบาดูซาโก้เนี่ย มีโอกาสสูงมากๆที่ทางมงโปลิเย่เนี่ยจะประกาศยกเลิกสัญญาของเขาในทันทีนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าไม่เป็นส่วนหนึ่งของการทำทีมอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยลงสนามไปเพียงแค่หกนาทีเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ลงสนามไปเพียงแค่หกนาทีเท่านั้น โอ้โห ทีนี้เรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บรวมถึงเช็คสภาพความพร้อมของทีมกันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะในคืนนี้เนี่ยมันจะมีโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลลงสนามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตูลูสในรายการยูโรปาลีกด้วยนะครับ ก็ไปกันแบบไวๆเลยก็แล้วกันนะครับ ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับสภาพความฟิตของนักเตะหลายๆคนที่เราเนี่ยอยากทราบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคดี้กักโป หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับ ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายอมรับว่าในตอนนี้กักโปเนี่ยสามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบเต็มที่แล้วนะครับ ซ้อมได้ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานู่นเลยนะ แล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมีชื่อในทีมสำหรับเกมคืนนี้ ส่วนสำหรับดาวิงนูนเยสนะครับในตอนนี้เจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องซึ่งทางคล็อปก็ยอมรับว่านักเตะเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังมีความมั่นใจ ซึ่งทุกคนในทีมเนี่ยก็กำลังมีความสุขกับเขานะครับและแน่นอนในคืนนี้เขาก็พร้อมที่จะลงสนาม ส่วนในเรื่องของแอนดรูโรเบร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายของทีมในตอนนี้ก็เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแต่ยังต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะหนึ่งนะครับนั่นเท่ากับว่าคืนนี้เขาจะไม่ได้ลงสนามชัวร์ๆอ่าแล้วเบนโดกเนี่ยในตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อนะครับไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนสำหรับนักเตะคนอื่นๆที่ทางเจอร์เกนคล็อปไม่ได้พูดถึงเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะลงสนามแบบครบครันนะครับ อ่าก็ย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์ลงสนามพบกับสโมสรตูลูสนะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่สถิติอันยอดเยี่ยมของทางเวอร์จิลฟันไดกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดมันมีสถิติได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฟันไดเนี่ยเป็นหนึ่งในสามแข้งกองหลังที่ไม่มีใครเนี่ยเลี้ยงผ่านในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเว็บไซต์ WhoScored เนี่ยก็เอาสถิติที่น่าสนใจของแข้งในตำแหน่งกองหลังเอามากางให้กับชาวโลกเนี่ยได้ดูกันนะครับและเขาก็ระบุว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมีแข้งอยู่เพียงแค่สามคนเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ยังไม่มีใครเนี่ยเลี้ยงผ่านได้เลยนะครับคนแรกก็คือเวอร์จิลฟันไดของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับคนที่สองวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลและคนที่สามเคิร์กซูมาของเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยสถิติอันนี้นะครับพวกเขาเนี่ยวิเคราะห์จากแข้งกองหลังจำนวนทั้งสิ้นสี่สิบสองรายนะแล้วทุกคนเนี่ยก็จะต้องลงสนามเป็นตัวจริงเกินห้านัดขึ้นไปนะครับและในจำนวนกองหลังทั้งสี่สิบสองคนนี้นะครับก็มีแค่สามคนนี้แหละที่ยังไม่มีใครเนี่ยเลี้ยงผ่านพวกเขาได้ ทั้งนี้นะครับทางเวอร์จิลฟันไดเนี่ยเคยสร้างสถิติที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยถึงกับต้องตะลึงนะครับย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยฟันไดเคยครองสถิติไม่มีแข้งกองหน้าคนไหนหรือว่านักเตะคนไหนที่เลี้ยงผ่านเขาได้สักคนนะครับแล้วก็สามารถทำต่อเนื่องกันมาได้ยาวนานกว่า ห้าสิบ เกมติดต่อกันเลยนะ โอ้ my god อะไรมันจะยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวขนาดนั้น ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวตลาดนักเตะกับแข้งที่ชื่อว่าเอียนมัสเซนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดมันมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมล่าสุดที่กำลังเกาะติดสถานการณ์ของเขา ก็สำหรับไอ้เจ้าเอียนมัสเซนนะครับปัจจุบันนี้ก็เล่นให้กับสโมสรเชลซีในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะแล้วก็เพิ่งจะแจ้งเกิดได้ในฤดูกาลล่าสุดนี่เองนะครับโดยตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเอียนมัสเซนใกล้จะหมดสัญญากับทีมแล้วนะครับเห็นบอกว่าสัญญาของเขาเนี่ยมันเหลืออีกประมาณสองปีนะจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซี เห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆที่มันดีกว่านี้นะครับไม่อยากจะต้องมานั่ง แข่งแย่งตำแหน่งตัวจริงกับสโมสรเชลซี และในตอนนี้เนี่ยก็มีทีมอยู่ สองสาม ทีมที่ให้ความสนใจเขาแต่จะมีทีมใหญ่ๆเนี่ยเพียงแค่ทีมเดียวก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทว่าล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลแอคโคก็ได้ออกมาตีข่าวหน้าหนึ่งเอาไว้ใน Transfer Live นะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจไอ้เจ้าเอียนมัสเซนคนนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้จริงจังอะไรกับเอียนมัสเซนมากมายสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นเพียงแค่การเกาะติดสถานการณ์แบบอย่างห่างๆอย่างห่วงๆเท่านั้นนะครับซึ่งเอาตรงๆนะถึงแม้สโมสรลิเวอร์พูลจะสนใจเจ้าแข้งรายนี้นะครับแต่ถ้าถามความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าหลักๆสโมสรลิเวอร์พูลน่าจะไปจริงจังกับแข้งในตำแหน่งกองหลังที่เป็นเซนเตอร์แบ็กแบบจริงๆจังๆน่าจะดีกว่านะครับหรืออาจจะเป็นแข้งในตำแหน่งกองกลางตัวรับน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่าและก็น่าจะทำให้แฟนบอลเนี่ยยิ้มได้มากกว่าที่จะเป็นไอ้เจ้าเอียนมัสเซนคนนี้นะครับ และทุกๆคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเห็นเหมือนกันที่ผมเห็นหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยกันละกันนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบไอ้เจ้าเอียนมัสเซนนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มการเล่นของเจ้าเอียนมัสเซนคนนี้ด้วยไม่รู้ว่าเล่นดีหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกให้ทราบกันด้วยกันละกันนะจ๊ะ อ่าก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้และยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กดปุ่มไลค์เนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาและกล่าวคำเบาๆว่าสวัสดี ครับ